ช่วงนี้คือว่าอยู่ผู้เดียวเหงาหงอยบ่
สบายดีบ่ได้เหงาก็ธรรมดาเบิ่งนึกว่าเหงาได้จังได๋ สอง สี่ หก แปด เก้า สิบ บางทีสิบคนเนาะบ่เหงาเลย
เนอะ
สบายดี เอฟ ซี โดนๆเทื่อพ้อกันแจ้งมาเฮาวันนี้นะ
แจ้งแจ้ง ไปข้าวนอนอยู่บ่ มาซีเลยจะได้
คือเก่าอยู่กันนี่แหละ
บ่มานเมื่อคืนนี่
อารมณ์มารวยกันอยู่นี่แหละ มานกูมือดอก
มานกูมือบ่น้อยฮะกับมาเลยอ่ะ
สบายดีเด้อ
เราดีใจได้กินซอยจุจนหัวฟู
พอเด้อ ฝนตกน้ำท่วมก็จะเอาผมใหญ่ไปกั้นไม้น้ำมันท่วม
สงสัย สงสัยเห็นข่อยไปไอดอลจ้าของผม
อันนี้อีกเนาะอ๋อ
อันนี้ก็มันเห็นโผล่มาเนาะ
หิวเข่าก็เลยมา
แต่ละมื้อบ่เห็นจักไปทางนี้คือหัว
เป็นไรเด้อโยเด้อ ใช่อันนั้นเด่นน้องอันนั้นคือบอกมา
นอนแล้ว
นอนบ่ เจียว
สำลา
เนื้อเนื้อ
ไม่คืออยู่บ่จังหวัดปานใดเนาะ
สำลา ปิงสำลา
จะซุกเลย
อ้าวคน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 ล้างถ้วยเขาก็มาแล้วเนาะ
อ้าว สบายดี
ได้จากมาลำลังก็คือล้างถ้วย
ไม่ได้กินสักที มาตอนเวิร์ด
ล้างถ้วยเด้อ
โอเค
อ๋อคน
อาตะปืออย่าเอ่ยบนอายอยู่อยากได้สู้แบบเจ้าไปเคียงกาย หากแท้อยากเข้าไปมันไม้ขายคำแลกไกลไปสู่ขอเจ้าแต่งงาน
พอดีแล้วพอดีแล้ว
อาหารแรงหลังจากที่ว่ามาแต่พุ่นแหละ
เอ้ยเบิ่งพี่
สิมื้อสิกลับปะเพิ่นแล้วเพิ่นก็เลยว่า จัดซอยจุให้พี่น้องพี่น้องเนาะตามที่ถามข่าวถามข่าวไอ้น้อง ถามสุรทุกข์สุขดิบไอ้น้องเป็นจังได เริ่มจากผู้นี้ก่อนเลย
บ่ได้ก็ทำบ่ได้
เป็นจังไดช่วงนี้คือว่าอยู่ผู้เดียวเหงาหงอยบ่
สบายดีบ่ได้เหงาก็ธรรมดาเบิ่งนึกว่าเหงาได้จังได๋ สอง สี่ หก แปด เก้า สิบ บางทีสิบคนเนาะ บ่เหงาเลย
เนอะ
สบายคือเก่า
มันเหงาเนาะ
บ่มีเหงาดอก
ไอ้น้องเขาอยู่เต็มพี่น้อง
อยู่เต็มเนาะมื้อนี้กินซอยจุเด้อพี่น้องเด้อ
อยากจะเจ้าเงาอยู่
อย่าจะเจ้าหั่นเจ้าหั่นคอยสิถามเจ้าหั่นว่าเจ้าเหงาบ่
อีหลีข่อยเหงาแห้งอีหลี
ย้ายมาอยู่ปักเซ่ซะ
เออ
ย้ายมาซะ
ย้ายกันได้อยู่บ่
ย้ายบ่ได้แล้วบ่มีบริษัท
สบายดี เอฟ ซี โดนๆเทื่อพ้อกันแจ้งมาเฮาวันนี้นะ
แจ้งแจ้ง อืมเอา
มาได้ค่ะเฮา
จะได้จะหน่อยข้าวนอนอยู่บ่
มา
ซีเลยจะได้
มาจะได้
คือเก่าอยู่กันนี่แหละ
บ่มานเมื่อคืนนี่
อารมณ์มารวยกันอยู่นี่แหละ มานกูมือดอก
มานกูมือเนาะเออสาวน้อยไม่ใช่คือประมาณสาวน้อย
ได้บ่เก่าคู่อาบน้ำ
โอ้อาบสาวน้อยอาบน้ำ
ไอซาน
มันนี่คนที่ชอบเองนี่นะตังนี่
คำแสงเอ้ยเออคำแสงอ่ะบ่น้อยฮะกับมาเลยอ่ะ
สบายดีเด้อ
เราดีใจได้กินซอยจุจนหัวฟู
อืม พอเด้อฝนตกน้ำท่วมก็จะเอาผมจะไหนไปกั้นไม้น้ำมันท่วม
สงสัยสงสัยเห็นข่อยเป็นไอดอลจ้าทรงผม
อันนี้อีกเนาะเอา
อันนี้ก็มันเห็นโผล่มาเนาะ
หิวเข่าก็เลยมา
แต่ละมือบ่เห็นจักไปทางใด
เออ
ท่านบ่หิวผมอ่ะดีๆ
แต่ละมือผมมาลินน้ำ
โอ้นาซ้อนาไซได้ไปสร้างมานี่ลีนี่สงสัย
สักเบา
คนกำลังมีอัน
มีความหัก
ความหลักความหลัก
เออคือว่านาสดนาไซแบบบ่มีซิว
เห็นไปเลยอลี
กระดานอยู่ไกลกันได้ยังมาหากัน
นี่ก็ลิ้นการนะมันเนาะ
เออ
มันเหมือนเนาะ
ลิ้นการ
เราหูได้หมดนี่
บ่ระวังอันนั้นเวลาไปเข้าป่าหาสัตว์
เลยมา
เอาไปโหลดนี่ม่านแห้งนี่
ผมก็เป็นทรงผมผ่า
เป็นป่าเอาเอาอันนั้น
มากเลย
เดี๋ยวพาเดี๋ยวพาไปพูด
ของเขาเห็นอยู่ตุ๊
เอาในจากบทหนึ่งเอาบทหนึ่งซะ
หืม
บทอันนี้นี่ก่อนกินข้าวเราจะได้บทสูตร
ว่าคนที่ขอบเอ๊ะบ่ต้องเกี่ยมมากเลย
คือทางคำจังเนาะ
เออทำสัจจัง
คือแล้ว
โย
หัวเอาพวกนี้คือหัว
กินไรนะโยเด้อใช่อันนั้นเด่นนอนอันนั้นคือบอกมา
นอนแล้ว
นอนบ่นอนไปเลยเออบ่กินเนาะเอาใครครัวเราใส่นนเออมามา
ก่อนเลยสิอันนี้ก่อน
ปิ่งนะเขาเป็นคนปิ่งสีแหละโดนๆพอกันเทื่อนึงพี่น้องเอ้ยก่อนสิกลับมื้ออื่นก็กินกันเนี่ย
ว่าวได้ไหม
เอาแล้วนี่เอาไล่มาเลย
ซอยจุ
อืมเดี๋ยว
สำราญเนื้อเนื้อไม่คืออยู่พอจังหวัดไปไหนเนาะ
สำราญนะปิ่งสำราญ
จะซุกเลยนุ่นมันแห้งเนาะ
ถ้าลงแบบต่ำพอดีมันใหม่แน่
เนี่ยเนี่ยมันมีต้นกันนะเนี่ยเป็นน้ำสงสาร
ไปไว้ท้อน
เอาจับประกอบก็ได้
เนี่ยเป็นน้ำสงสารเออให้เขากินในท้อนสิว่า
บริกินดอน
เออ
น้อยบ่ได้กินตั้งแต่อยู่บ้านเนาะเป็นเดือนสองเดือนแหละ
สองเดือน
แต่ผมมันหาอย่างเนาะ
เนี่ย
ขายไก่บ่
แบบยอดตะยอดตะปือกันนะซ้ำจะได้กินนี่มันแจ้งหมดนะจะกิน
เดี๋ยวว่าเขาเอาสิ่งไปขายเบิ่ง
อันนี้ได้กินทุกโมงเลยอันนี้เนาะ
จากสะพายไปไป
อืมได้กินทุกโมงเลยอันนี้ยอดตะปือนี่กระทาสี่โมงจะได้กิน
สี่โมงแรง
เออสี่โมงเช้า
ไม่ได้กินเลยนะจ๊ะ
แมน
นี่หกโมงนี้เลย
อืม
เดี๋ยวนี้สบาย
เดี๋ยวนี้คนกินร้ายเด้
เออ
เขาก็เลยเห็นแต่หัวค
อืม
มันชุมชนบ่แม่นคนกินหลาย
เออ
ชุมชนแบบว่าตัวเมือง
เออ
เมืองไง
เมืองใหญ่แม่นนะอืม
ำแม่นพวกมันแหละคนกินคนกินร้ายแต่บ่มีคนกินมันจะเฮ็ดบ่
คนกินคือเก่าเลย
แดงยาวเนาะ
มันสิจบนะ
ซอยโอ้คำแสงเฮาซอย
จะนำมันแรงใช่ไหมเอาเบิ่ง
ต้องขั้นตอนในการเฮ็ดขั้นตอนในการเฮ็ดตอนกาเกี่ยวเนี่ยแม่นเบิ่งในคลิปบ่าวคำแสงเด้อพี่น้อง
แหละเนี่ย
ทันแท้
ตัวเองไปถ่ายตอนนี้แล้วก็มื้ออนการสิเดินทางกลับแต่เช้า
จักโมง
ประมาณเจ็ดโมงออกขึ้นรถแปดโมง
กินไว้กินไว้กินไว้
กินกินกินเอาขออนุญาตกินเด้อพี่น้องเด้อ
นอนทุกที
เย้พอดีเลยมา
เอาคำหนึ่งเอาคำหนึ่งเอาคำกันเลยเว้ย
พอดีกำลังซุกเนี่ย
มานี่ก็หลินการด้วยนี่
แซ่บเรื่องเลยมาเยี่ยมเลย
มา
มามามา
เอาคำหนึ่งมาเก็บคำ
เอาพี่น้องกินน้ำกันเด้อเนี่ย
โอ้น้ำลายไหลจุก
มา
มามาเอา
โอ้สบายดีพี่น้องสบายดีมาเรียงทรงง่ายแล้วได้นี่
นี่
มาเด้อนั่งกันเด้อ
มามามา
มามา
เอาขออนุญาตกินกับพี่น้องมาเด้อก๊อกเอาเลยเด้อทางนั้นเด้อ
เด้อแต่หัวก็มาเด้อเด้อ
ว้ายว่าเอาน้ำเด้อตอนนั้นเด้อ
โอ้เป็นจะแสบใช่ปะ
เอาเอาเฮ็ด
เด้ปอหนาวก็คือจังเลยจอเพิ่งบอกซื้อมืออยู่
หน้าตาสดใสขึ้นเลย
บ่ถึงแก้วเนาะ
อืมสวยมันแบนเจ้า
นอนบนมือวันที่นอนเลยครับ
ผ่านเด็กเต้าเล็กปี
นั่งมาตีต้นเลยเอ้ยของหมอกเนี่ย
เออ
ได้อะไรอย่างเดียว
ยับเขาก็ได้นะสารน่ะ
เคยไหมเคยไหม
เคยใหม่เคยตังวาง
เคยใหม่
อืม
กรอบเนาะไฟตรงนี้ก็เนาะ
ได้หนังกูจะ
ขนาดว่าฝนตกเนาะแต่ทีเสียนไปใหม่แห้ง
เอา
ไม่ยั้งเลยบ้านี้เกี่ยวยังก็ไปใหม่แห้ง
กรอบได้ใหม่แห้ง
โอ้
ให้ลูกกูว่าให้ลูกมึงนอนอีกเด้อ
เออ
เราไปนอนมา
พอที่บ้านกูเขาเขาคู่ต้องมือเลย
กินข้าวอิ่มแล้วก็ให้นอนเด้อ
อ่าสวกสวกผักเบรกโฆษณาเนาะตอนนี้อืมรอถามันบ่ทันอันนี้
ห้อยห้อยนะข้างบ้านมันออกเลย
ก็ได้จ้ะคักได้คุ้มคักได้เออ
มันเน่านั่งเลยเด้
ตัวนี้ดูคางบ่หรือดูคอยดูคางเนาะ
ห้อยห่อ
อืมครับครับครับ
พวกอยู่ว่าว่ามาเกลือมันจะโมนาวจะโมนาวอยู่ข้างตลาดเด้อ
สีไฟน้ำเนาน้ำ
เขา
อ้าวคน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 ล้างถ้วยเขาก็มาแล้วเนาะนี่
อ้าวสบายดี
ได้จ่อมาน้ำลังที่ล้างถ้วย
ไม่ได้กินสักทีมาตอนเวิร์ด
ล้างถ้วยเด้อ
โอเค
อ๋อคนคนนี้แต่หารอถาเดเทคซองอย่างอืมจุดสอง
ปีกกระดูกขาสีเบิร์ดละ
พักเบรกโฆษณาตรงนี้
โอ้ลุกแล้วกู
เจ้าอาบบ่
ฮะ
อาบน้ำบ่
อาบน้ำ
โอ้
มูกินเบิร์ดปลาเลยเนาะ
เอ้ยยังชุดที่สองเนี่ย
โอเค
เออมาทารอทา
หากินปีกกระดูกขา
อืม
พออิ่มจะใส่นักไปเลยเด้อ
โอเค
อ่ะตอนนี้มาหอนคิวอัตรถอัตตปือเรียบร้อยเนาะยังรอถาล้านทรายมาครับล้านทรายไม่เกินยังพาอายเป็นไปเวียกอยู่เนาะจะได้เป็นมาแล้วมาแวะมาเตยก็เลยหิวเขาวส่วนเวลาสิบเอ็ดโมงครึ่งเนาะสั่งข้าวเปียกกินนี่แหละคิวพี่เนาะโอ้ยหมดแล้วหมดแล้ว เปียกหมูกรอบ หิวข้าวหิวข้าวหิวข้าว บ่ได้กินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ย ออกจาก ห้องก็มาเลยเนาะ ออกทีมงานเลยมาเลยเดินทางมาเลยก็เลย บ่ได้มี เขาจอดเส้นก่อนไหนเลย ใส่ อะไรต่างหากเลย โอ้ ปืนมันแดดตอนนี้เนาะ ปักเซ่จะฝนตกเลย ถ่ายลิปซิงเพลงว่าเนี่ยก็จะบ่ได้พี่น้องเอ้ย ถ่ายบ่สุดช็อตเนาะบ่ได้ครบอะไร จะมาถ่ายอยู่บ้านเนาะ อืม แดดเกิน แดดเปรี้ยง อันนี้ปักเซ่จะว่าฝนบ่หยุดบ่หย่อน จะปื้อสมพระดำเนาะเขาเขาดำ แดดเฝ้าใหม่นะ หิวหิวหิว
มาสั่ง
มาช่างบ่เจ้าได้มาช่างเจ้าหัน
เฮ้ย
เจ้ามาช่าง ฮะ
ได้ได้ได้เพื่อนปวดขี้
ของกันเลย
ฮะ
เพื่อนปวดขี้แห้งล่ะ
ปวดขี้แห้งเลย
ลองไฟแดงเรื่องกัน
ปวดเหี่ยวเหี่ยว
โอ้ ขี้แห้งเลย
ปวดขี้เลยอยู่บ้าน
ปวดเหี่ยว
โอ้แห้ง
ตุ้งใจ
โดย
ตุ้งใจดูนี่
แต่อยู่ไส
ตุ้งใจดูนี่
มึงไตมากินมึงไตมากินเปียก มึงไตมาแต่เต้
โอ้โหโอ้โหแต่
โอ้โหแต่แต่แต่
แต่แต่ของขัน
ต้องการต้องการบ่ต้องการบ่
โอ้โห
น่ารักมาแต่ใช้
โอ้โหของขันไง
โอ้ยไม่ไปโรงเรียนมื้อนี่
โอ้โหของขัน
บ่รักมาไป
แต่แต่ของขันไง
เออใจกินหมักเกียงเนี่ยก็มาแกล้งเนี่ย
โคล่าไง
โอ้ยเราดามนี่เราดามมันดิ โอ้ยทำไมจมูกออกลายแต่โอ้ย ที่มาจอยแต่มื้อนี้วะ
ตุปะจูว่า
โอ้ยปะทูบ้าบ่ทุทุทุในที่ทุในทุ
ดุเป่า
ทุในทุในทุเป่า
บ้าเป่า
ฮัลโหลทุบ้าเป่า ทุทุทุให้ลุงเบิ่งนะทุให้ลุงเบิ่งนะ โอ้ยโอ้ยเก่งหลาย โอ้ยหูความลาย โอ้ยทูบ้าโอ้ยทูบ้าเนาะ เอาหมกแตงมาให้เฒ่าเด้อ หมกแตงให้เฒ่าตั้มกินเด้อ เออกับหมักเกี่ยงให้เฒ่ากินเด้อเนอะ
ลูก
เออน่ารักทุ หมดแล้ว
เจ๊
ฮะ
โตโต
โอ้ยเราจะเตาะ เราจะเตาะเราจะเตาะ
ผมก็ปั่น
ปากไปกินปลาเช่าเห็นยังกับปากเลยเห็นยังกับถ่วงเลย
มัน
มันเนาะ
โอ้ล่ะ
โอ้รถดามอีก
โอ้ด้วย
โอ้
โอ้ดามจอด
โอ้รถดามจอด
โอ้ดามจอด
โอ้ย
โอ้ดามจอด
แพงนะแพงลุงที่แพงลุงได้ไหม
โอ้ดามจอด
แพงก่อนนะแพงแพงก่อน
แพงลุงไตวะ
แพงลุงไตเลย
ไม่ใช่นี่
ไม่ใช่นี่น้ำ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 บาน
น้ำก่อน
น้ำก้อนเออโอ้ย
น้ำมันโดนปะ
โอ้
น้ำก่อน
น้ำก่อน
น้ำวันน้ำก่อน
อืมร้านน้ำก้อนน่ารักกินบ่ได้ น่ารักเป็นไอเด้อ น่ารักหนุ่มหมูกไล่อยู่นั่นเด้อ
อืม
อืม
เลือดของ
เป็นใครแล้วเว้ยเอ้ยแล้วเว้ย
เลือดของบ่
มือมือเลยเว้ย
เลือดของมือ
โอ้ยอ๋องมือแล้วแหละ โอ้ย ไอหูเด้
อูอูอูโรงเรียน
แม่นบ่น่ารักคือบ่ไปโรงเรียน เป็นหยังบ่ไปโรงเรียน มาช้อนมาอยู่บ่
ดูดูอ่อนเจ้า
เลื่อนเฒ่าลูกเลื่อนเฒ่า
ดูดูอ่อนเจ้า
ปลาช้อนไปใช้ปลาช้อนฮะ บ่ ปลาช้อนใช้คือบ่เอาอย่างหลักไปเหียน อ๋อ แพงมานึงแพงมานึง
ลุงลุงอาม่า
ลุงอาม่าเลยเว้ยแพงลุงไต้มานึงไหม
ลุงอาม่าหมอ
แม่นมาแต่โรงหมอแล้วลุงอาม่า ลุงอาม่าแต่โรงหมอแล้ว เออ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 หูไผหูใหญ่หูไผ
หูหูลุงไต้
แม่นบ่หูลุงไต้ โอ้แม่นลีเนาะ ปากจ่อยๆอยู่
เอ้า
เว้นก็ช่องมือช้ำมือ
ใจอู่เนี่ย
งูกล่องใจหูบแล้วเว้ย
กล่องใจอู่
อืมนี่เห็นกล่องถูกกระทำ
มาดูใจอู่
อืมถ่ายหูแล้วจะถ่ายหูไม่รักเด้อ อืมโดยที่ไปเสืออือ
ด้วย
เออโดย โอ้ย
ด้วย
โดยเออ
ด้วย
โดย
ด้วย
โดย
ด้วย
อืม
ด้วย
โดย
ด้วย
บ๊ายบายนะบ๊ายบายนะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายผีบ๊ายบายบ๊ายบายทุกคนผี
บ๊ายบาย
เออเออเก่งหลาย
บ๊ายบาย
เออไปเจออยู่ปื้อน่ะ
บ๊ายบาย
โอ้ย
บ๊ายบาย
โอ้ย
บาย
เราไปหาปื้อเนาะหน่อยหนึ่งเนาะ